สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 15 มกราคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนแล้วก็ดูผลสรุปกันก่อนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าของงวดที่แล้วนะคะของงวดวันที่ 12 วันที่ 12 แอดให้เด่นที่ 3 กับ 2 ไปเนาะเด่นที่ 3 กับ 2 ผลที่ออกในรอบล่างของ 6 ตัวก็นะคะก็คือ 82 82 แอดหลุดไปมาเฉพาะเด่น 2 นะคะ ส่วนล่างของ 4 ตัวก็คือ 17 ดูมี 10 15 16 มา 17 นะคะ 17 ไปเข้าตารางนะคะ พี่ๆจ๋าล่างของ 4 ตัวส่วนบน 7 2 4 นะคะ เด่นที่ 2 มาแต่ 2 4 แอดก็ไม่มีเนาะดูพี่ๆจ๋ามาเฉพาะตารางนะคะ ในรอบนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะกับตัวเด่นแต่ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดตัวเด่นของแอดน่ะก็จะได้ทั้งบนแล้วก็ล่างของ 6 ตัวนะคะไปตามต่อกันเนาะรอบนี้มาแต่ตารางเนาะจับพลาดจริงๆเลย ตัดออกนะคะ 17 เอา 15 16อ่ะมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลย สำหรับตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้เนาะ2จะยังอยู่ไหมเนาะคำนวณออกมามี2ได้แบบไหนได้แบบเดิมก็แบ่งปันตัวเดิมเด้อพี่ๆจ๋า2 8 4เนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหนเด่นของแอดนะคะแอดให้เด่นไปที่2แล้วก็8อยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะ2กับ8นะ สำหรับ2นะคะแอดมี20 24มาแล้วมาอีกได้นะคะ25 28นะคะ80 81 84 86นะคะอ่ะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดให้ไปที่64นะ04 03 96 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะ พี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันนะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นทีนี้เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ มา สำหรับ ตัวเน้น 20 28 นะคะ 84 86 64 03 นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ 86 ก็เป็น 89 นะคะ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ